สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบปะพูดคุยกันนะครับ ยาม ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นวันทำงานอีกวันหนึ่งนะครับผม พูดคุยกันต่อในเรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับ วันนี้เอา วัคซีน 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 จะว่าวัคซีน หรือเปล่านะ เพื่อนๆก็ลอง ลองดู ลองดู ลองใช้วิจารณญาณในการ รับชมก็แล้วกันนะครับ ดูพิมพ์พระสององค์ข้างล่างนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าจะไม่ว่า เก๊ว่าแท้ก็แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าไม่รู้ว่า จะใช่จะทันไม่ทันอะไรหรือเปล่านะครับ แต่มีจุดให้ดูสักหน่อยเนาะเพื่อน เพราะว่ามันก็ต้องไป เทียบเคียงกันดูหลายๆอย่าง ดูสององค์นี้ครับ ซ้ายขวาเพื่อนๆ เห็นข้อแตกต่างอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน นี่ครับด้านข้างครับด้านข้าง เพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะนะครับสำหรับพิมพ์นี้พิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับก็เรียกว่าพิมพ์ทรงพลใหญ่ มันก็จะมีอยู่สองพิมพ์ นะคือพิมพ์ที่นั่งบัวครับ นั่งบัวกับนั่งกุมารนะครับ นั่งบัวกับนั่งกุมารอ่ะดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะครับ ลองดูครับลองดูเห็นอะไรหรือเปล่าครับเห็นอะไรหรือเปล่า แทบจะดูไม่ออกเลยเนาะเพื่อนเนาะดูแทบจะไม่ออกเลยนะครับว่าอะไรยังไงนะครับองค์ซ้ายกับองค์ขวามันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ดูด้านข้างอีกทีหนึ่งครับ โอเคนะครับผมวันนี้พูดคุยกันในเรื่องนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่านั่งบัวครับเพื่อนนี่นั่งบัวครับนั่งบัวพิมพ์นั่งบัวนะครับ ยอดขุนพลนะครับนี่ครับ นั่งบัวนี่ครับนั่งบัว ก็จะมีพิมพ์หน้าแบบเดียวกันเลยแต่นั่งบัวก็มีนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้หน้าเทวดาหน้ารอเลยนะครับอันนี้นั่งกุมาร สวยคม ชัดเจนนะครับ อันนี้ยังไม่เห็นออกมาเทียบเคียงกันนะครับสำหรับพิมพ์นี้แต่อันนี้เห็นออกมาแล้วนะครับนี่เห็นออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้เนาะ นี่ครับสององค์นี้นะ เทียบเคียงกัน ยันหน้า เพราะเห็นออกมาเยอะแล้วนะเห็นออกมาเยอะเห็นออกมาเยอะนะครับ ครับแต่ขี้ความหนาบางก็ต่างกันนะครับนะครับ หนาบาง มันมีอีก เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับเทียบเคียงกันนี่นี่นี่ องค์นี้จะบางเท่าๆกันครับ แต่ตะกรุดจะคนละอย่างกันนะครับตะกรุดจะคนละอย่างกัน นี่จะเป็นตะกรุดทองแดงสาลิกา ทองแดงยาวๆนะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุด เงินหรือเปล่านะครับตะกรุดอลูมิเนียมหรือตะกรุดอะไรผมก็ไม่ได้ยัง สังเกตเดี๋ยวมันปิดโลหะไหมเดี๋ยวดูก่อนทดสอบนิดนึง เดี๋ยวนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นทองแดงติดโลหะ ทดสอบใช่นะครับ เอ๊ะน่าจะเป็นโลหะนะครับโลหะ เป็นโลหะครับ ไม่รู้เป็นอโลหะอะไรอันนี้อันนี้ทองแดงทองแดง โอเคครับ เป็นโลหะครับเป็นโลหะแต่เป็นไม่รู้เป็นอะไรนะ ถ้าโลหะมันก็ เป็นได้หลายอย่างนะครับเป็นได้หลายอย่าง ดูนะครับ ดูลักษณะอักขระเลขยันต์นะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้ฟันธงว่าเขาจะใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ว่า มันมีข้อข้อดูอยู่นะครับ อาจจะเป็นวาระท้ายๆก็เป็นได้นะครับเป็นวาระท้ายๆก็เป็นได้ นะครับทีนี้ แต่อันเนี้ย ในชุดที่ให้ดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ มีข้อมูลชัดเจนนะครับที่ว่า มี การสร้างนะครับมีการสร้างแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ สวยคมนะครับเพื่อนๆนะสวยคม นี่นะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่ได้มีตัวนี้มาเป็นแบบนะครับคำว่าสวยคมนะครับเขาจะคมไปไปได้ทุกที่เลยนะครับรวมทั้ง เซนเซนบัวนะครับที่เป็นลายๆนี่นะครับ มันก็พอเห็นได้อยู่นะ พอเห็นได้อยู่ พอเห็นได้อยู่แต่ทีนี้ก็ เดี๋ยวเอาให้ดู พอเป็นแนวสักหน่อยก็แล้วกันนะครับเป็นแนวสักหน่อยเดี๋ยวดูองค์อื่นดูสินะ นี่นะดูองค์อื่นนะครับเพื่อน นี่นะครับ ยังเห็นพอเห็นเซนบัวเนาะ อันแรกก่อนนะครับอันแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ดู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 ชุดที่เป็นตะกรุดอันนี้นะตะกรุดทองแดง ดูดีนะครับดูดีนะมีไหม เห็นไหมครับ บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับเห็นไหมองค์นี้นะครับบางองค์ก็มีบางองค์ก็มีไม่มีนะ อันนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมมากเลยนะครับ ใกล้เคียงเลยนะครับ ดูอีกองค์หนึ่งหน่อยอ่า อืม อ่าค่อยๆดูไปนะครับค่อยๆดูไป อ่าต่อไปนะครับต่อไป เทียบกันให้ดูดูตัวนี้ครับเพื่อนๆ เมื่อเราตะแคงดูครับตะแคงดูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟเข้ามาก่อน ตะแคงเข้าไปเนี่ยตะแคงตรงเข่าท่านนะครับ ตะแคงตรงเข่าท่านนะ มันจะเห็นเป็นมิตินะครับนี่เข่าท่านมันจะเป็นมิติลงไปแล้วก็จะมีสังวานอยู่ตรงนี้ มือจะเลียวนะครับมือเลียวเข้ามา มือเลียวครับ เดี๋ยวนะ ทำยังไงนอกจะได้ส่องเห็นเนาะ เนี่ยนะครับนี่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  มันจะเป็นมิติลงไปนะครับแล้วก็จะมีสังวาลแบบนี้ครับ มือองค์องค์ที่ชัดๆนี่มือเขาจะเรียวเลยนะครับ ดูใหม่อีกสักองค์ อ๋ออันนี้มันคนละอันนะครับอันนี้คนละอันเดี๋ยวจะแยกไว้ก่อน อันนี้เป็นตะกรุด ชุดนี้นะครับจะคนละชุด เดี๋ยวจะเทียบเคียงเอาดูชุดนี้ก่อน เนี่ยครับ ก็จะเป็นมิติสโลปลงไปแล้วก็จะเป็นสังวาล ที่ข้อนะครับ นี่นะครับ สองแบบนี้นะสโลปลงไปก็จะเป็นสังวาล เดี๋ยวดูองค์ใหม่อีกสักหน่อยสิ เนี่ยครับต้องเอียงดูนะเพื่อนนะค่อยๆเอียงดูค่อยๆวันนี้ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่ครับเป็น คล้ายคล้ายเครื่องทรงของท่านนะครับเนาะ จีวรหรือเครื่องทรงของท่านแหละจีวรตรงเข่าตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเป็นเป็นขานะครับมันก็เลยลดหลั่นลงไปแล้วก็จะมีสังวาลอยู่ตรงนี้ นะครับอ่ะดูอีกองค์นึงก็แล้วกัน นะ องค์นี้หลัง หลังอีกแบบหนึ่ง นี่ครับสังวาล เพื่อนดูนะครับดูใบหน้านะครับ อันนี้คล้ายๆจะมีดวงตานะครับจะมีดวงตา คล้ายจะมีตานะครับ ดูไกลๆนะครับไกลๆนะครับ แต่อันนี้ฝังตะกรุดแน่นเลยนะครับฝังตะกรุดแน่นเลยนะครับ คล้ายๆจะมีตานะครับคล้ายๆจะมีตา กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็เก็บได้อยู่นะครับเก็บได้อยู่นะครับเก็บได้นะครับ ตาไกลๆมันจะมีชัดบ้างไม่มีชัดบ้างปั๊มก่อนปั๊มหลังกันนี่ครับตามบล็อกเนาะ นี่ครับนี่ครับ ไกลๆนะครับได้นะครับได้นะครับเก็บได้นะครับ นี่นะครับผม เอา สุดท้ายจุดนี้เลยนะครับจุดนี้เลยนะวันนี้มันมีหลายจุดอยู่แต่ว่าเอาแค่นี้นะครับวันนี้ เพื่อนดูขอบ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 โพนะครับขอบโพ เดี๋ยวปรับแสงก่อน อ่ะเอามุมนี้แหละ โพตัวนี้นะครับเขาจะมีจุดข้างบนนะครับ จะเป็นลายนั่นแหละแต่เขาจะชัดเจนก็คือเป็นจุดข้างบนทั้งหมดเลย เก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลยนะครับตรงนี้เอาแค่นี้แหละ เก็บได้เลยนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เราร่วมบุญไปแล้วนะครับนี่ฝังตะปูนะชุดนี้นะ ดูองค์ใหม่ ดูองค์ใหม่ครับดูองค์ใหม่ แยกไปก่อนนะครับ นะเพื่อนคงจะเห็นนะครับนี่นะ นี่ครับที่ลอยอยู่ข้างบนนะครับถือว่า ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ นี่นะลอยๆอยู่เห็นไหมครับเป็นจุดๆข้างบนนะพิมพ์เขาสวยคมอยู่ โอเค เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้เอาแค่นี้นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่เราร่วมบุญนะ ร่วมบุญไปแล้วนะ อ่ะดูองค์ใหม่ดูองค์ใหม่ องค์ใหม่นะครับ นี่นะครับผม เอาแค่นี้แหละดูแค่นี้ก่อนนะครับลงตรงลงตาก็ประกอบกัน นะครับนั่งกุมารก็ฝังตะปูฝาโลง ชุดนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกไปเรื่อยๆสักหน่อยนะครับสำหรับพิมพ์นี้ ทรงพลใหญ่นะครับที่เพื่อนๆที่ถามเข้ามานะ ครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสบายใจนะครับนี่นี่นี่ครับเขาคมนะ นี่นะครับผมนี่นะนี่นะนี่นะดวงตาเห็นไกลๆอยู่นะครับดวงตาท่านเห็นไกลๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ว่าข้างหลังหรอกครับเอาข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้ว่าข้างหลังนะครับนี่นะครับจะเป็นแบบนี้ นะ ดวงตาท่านเห็นไกลๆอยู่นะครับมองเอียงดู อันนี้เป็นชุดที่เราร่วมบุญนะตะปูฝาโลงนะครับสบายใจไทยแลนด์ นะ ทีนี้ก็มาดูชุดนี้นะครับ หายไปแล้วนะครับไม่มีไม่มีไม่มีที่ว่าตะกี้นะครับ เนี่ยไม่มีนะไม่มี แต่ว่าก็ถือว่าถอดพิมพ์ได้ดีนะครับพิมพ์ได้ดีถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ หลายๆอย่างแต่ก็ มันจะมีหนามีบางไม่เท่ากันนะครับ นี่เอียงเอียงเอียงไม่เห็นนะครับ แล้วดวงตานะครับตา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 หาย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 นะครับ ตาหายแต่โพเขาทำได้ดีนะโพโพมีขีดนะครับโพมีขีดอยู่อันนี้จะเป็นหลังทองแดงนะครับมีรอยยุบรอยย่นถือว่าโอเค อาจจะเป็น ปั๊มมาในอีกวาระหนึ่งก็เป็นได้นะครับแต่ว่าเอามาเทียบเคียงให้เห็นนะครับก็ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณดูใหม่นะครับเห็นไหม หายนะครับหายนะครับเพื่อนหาย หายนะครับตาหายหาย โอเคอันนี้จะเป็นหลังโลหะตะกี้เมื่อสักครู่ที่ทดสอบกัน มาดูอีกสักองค์หนึ่งองค์ใหม่ อันนี้หลังหลังเหมือนกันนะครับหลังเหมือนกันหลังเหมือนกันเอามาดู อืม นี่หายนะครับเพื่อน ตาเขาหายนะครับหายหมด โอเค อันนี้อันนี้ก็ถือว่าชัดอยู่นะครับนี่นะครับผมชัดอยู่นะครับนี่ครับนี่นี่ถือว่าชัดตาชัดองค์องค์องค์นี้ชัดมากนะครับชัดแต่ตะกรุดเขาจะฝังคู่แทบจะมองไม่เห็นเลยฝังเข้าไปนะครับเดี๋ยวเป็นอะไรพิสูจน์กัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับเป็นโลหะหรือเปล่าหรือเป็นอะไร เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เอาเหล็กไปไกลโอ้เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะน่าจะเป็นทองแดงมั้ง น่าจะเป็นทองแดงแหละครับน่าจะเป็นทองแดงครับก็อยู่ในตำราอยู่นะ ทองแดงนะครับเอาละทีนี้ก็พอจะเห็นอะไรบ้างเนาะเพื่อนเนาะ พอจะเห็นอะไรบ้างนะครับผม โอเค คราวนี้มันมีบางทีเนี่ยเขาก็จะมาในรูปแบบนี้นะเพื่อน ทรงพลใหญ่เนี่ยขุนแผนสิบห้าไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ขุนแผนสิบห้าจะเป็นอีกแบบเขาจะมาในทรงนี้ สำหรับทรงพลใหญ่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ สภาพมาแบบนี้นะครับ องค์นี้นะผม ผมไปเก็บมาตามตามแผงนะ ตามนัดนะครับนะนานแล้วล่ะจำไม่ได้อยู่ที่ไหนนะ เนี่ย เดี๋ยวมาหาพิสูจน์กันดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับเขาจะมาสภาพแบบนี้บ้างอะไรบ้างหลากหลายครับเดี๋ยวนี้นะคนเขา ศรัทธาบารมีปู่ก็ทำมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับจะแกะ นะครับทุกคน แกะก็ไม่ยากเลยซ้ำไปนี่เห็นไหมแกะอย่างนี้เลยนะครับนี่แกะออกมาแบบนี้เลยเนี่ย มันมีมันมีทั้งดีและไม่ดีนะเพื่อนนะ ก็ต้องค่อยๆดูกันนะครับค่อยๆดูกันบางทีก็ คนเขาก็มาทำ อะไรอะครับเอามาเลี่ยมด้วยความศรัทธาจริงๆนะ วงนี้ภาวนาว่าให้ใช่เพราะผมดูข้างนอกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ดูกันก่อนดูบัวก่อนสิ โอ้มันมีคราบขึ้นเต็มเลยนั่นเพื่อนนะ ผมว่าหลายๆคนก็จะไปก็บางทีก็เจออย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะ เอา ถ้าใช่ก็โชคดีไปนะครับนี่นะ บัวมองไม่เห็นนะครับเขามีคราบขึ้นนะครับ ดูหน้าตามีตาลายๆอยู่นะ นี่นะ แล้วก็มาดูบทข้างบน นี่เห็นไหมเอา เอาละสิเห็นไหมครับ ไม่เคยแกะเดี๋ยวแกะผมมันเอาเทียบมาให้ดูนะนี่นี่นี่ พอได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะพอได้เห็นไหมครับ คาบขึ้นนะครับด้านข้าง นะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมนานมันเป็นไปได้หมดนะครับอย่าเพิ่งไป ว่าไปสันนิษฐานไปอะไรทั้งสิ้นครับก็เก็บไว้เก็บไว้ครับอย่างเงี้ยเก็บไว้เก็บไว้เถอะก็เก็บไว้นะเก็บไว้ศึกษา นะครับก็อาจจะมีวาระของเขาก็ได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นเทียบเคียงกันที่มีหลักฐานอยู่ในมืออย่างเงี้ยไม่ใช่หลักฐานสิเป็น ข้อมูลเป็นอะไรอยู่ในมือเนี่ยมันมันสามารถศึกษากันไปได้อยู่เขาเรียกใช้กรณีศึกษาก็แล้วกันนะครับดูนะครับเห็นไหม สวยคมเลยนะครับ องค์นี้ก็ถือว่า ส่วนตัวถ้าจะเจอแบบนี้ผมก็คือเก็บได้นะครับ ยุคนี้จะเป็นยุคก่อนหนึ่งห้านะครับเพื่อนๆเนื้อเขาจะคนละอย่างนะครับหนึ่งห้าเขาจะเป็นเนื้อคนละสุกเขาจะคม ชัดแล้วมีมวลสารอะไรต่างๆน้ำมงน้ำว่านขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้มันก่อนนะครับเพื่อนๆนะก่อนก่อนนะครับอีกยุคนั้นน่ะ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับพวกนี้จะสวยคมไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยววันหลังถ้ามี เจออะไรเอามานะครับเดี๋ยวก็จะเอามาแลกเปลี่ยนกันเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเควันนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีสาระมีประโยชน์นะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อันเนี้ยเขาเป็นยุคก่อนนะครับยุคก่อนเนื้อหามวลสารจะคนละอย่างกับหนึ่งห้า นะครับแล้วหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ก็มีวิธีการดูอยู่อาจจะเป็นเขา อ่า อะไรอ่ะปั๊มกดหลังๆมาก็เป็นไปได้นะครับตัวหนังสือเขาจะเริ่มล้มแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มล้มแล้วครับล้ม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  นะครับ ส่วนแรกๆเนี่ยเขาจะคมชัด นะครับนี่ครับเขาจะคมชัด นี่เนี่ยเขาจะคมชัดนะ ยุคตามยุคตามสมัย เนี่ยดูก่อน เนี่ย อืมชัดนะครับ ฝังตะปูตอกฝาโลง นี่ครับ อ่า อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีไป อ่าไปชุดอื่นนะครับไปชุดอื่นแปลว่าอะไรก็อาจจะมีไป ในชุดที่ไปฝังพิเศษอย่างนี้นะครับ เนี่ยไปฝังพิเศษอย่างนี้เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะครับ นะอาจจะเป็นปั๊มหลังๆก็ได้นะครับแต่ข้อมูลก็ต้อง พอจะอันนั้นได้บ้างนะเพื่อนๆนะ ดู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  เราดูเอานะครับดูเอา นี่นะ ดูเข่าท่านที่ เข่าสลบลงไปไหม มีสังวานไหมบัว ดูเกตพวกนี้นะครับใบหน้า ครับ แล้วก็มาตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับตัวนี้ดูนะครับ เสมาเนี่ยที่เป็นทองแดงอันนี้ทองแดงมันก็จะมีทอง ฝาบาทนะครับ แล้วก็ทองแดงนะครับตัวนี้มันต้องชัดนะครับเนี่ยตัวทอเนี่ยต้องชัดนะครับตัวโค้ดอะไรต่างๆนะ มันก็เทียบมีมีให้เทียบอยู่นะครับ เพื่อน ดูนะครับเขาก็มาใส่ข้างหน้าซะใส่ข้างหน้าก็มีนะครับ เนี่ยยันพวกนี้เนี่ย ดูนะครับหลายๆอย่างค่อยๆดูครับมันค่อยๆดู อธิบายในคลิปเดียวมันไม่หมดหรอกครับมัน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 ไม่ได้นะครับดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวขยายให้ดู อันนี้เป็นเป็นทรงพลใหญ่นะเขาใช้เป็นทรงพลใหญ่นะเห็นไหมครับเนี่ยทรงพลใหญ่นะ เขาก็มาไล่เรียงยุคอะไรกันมาแต่ไปฝังอย่างนี้นะครับฝังอย่างนี้พิเศษมา เราก็ต้องดูว่าอันนี้มันใช่ไหมนะครับที่มาฝังนะครับคมชัดหรือเปล่านะครับเทียบเคียงกันนะครับ เทียบเคียงกันไปแบบนี้แหละครับมันก็ต้องเทียบเคียงกัน หรือถ้ามีเราไปเจอฝังแบบนี้นะครับเจอฝังเหมือนกันครับดูนะครับความคมชัดมันก็ต่างกันนะครับเห็นไหมครับ อะไรต่างๆความริ้วจีวงจีวรอะไรเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่นะครับเนี่ยทอ อันนี้มองแทบจะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ เห็นก็เบอร์เบอร์นะครับเบอร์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 ทอ เดี๋ยวก่อน เห็นหรือเปล่า แทบจะไม่เห็นนะครับอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นส่วนนี้นี่ครับ ส่วนหนึ่งในการพิจารณาได้นะครับผม ถือว่าเอามาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็แล้วกันนะครับเพื่อนก็ใช้วิจารณญาณนะครับ นะ ชอบแบบไหนก็ศึกษากันไปนะครับสะสมไปนี่ครับมันก็ต่างกันอยู่เนาะ ความคมชัดอะไรต่างๆครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทรงพลใหญ่นะครับ เอามาเทียบมาเคียงมาให้ดูกันนะครับหวังว่าคงจะมี ประโยชน์มีสาระนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยว สำหรับ ข้อมูลนะครับไปในเรื่องของพระปิตาพระปิตาพระปิตาจัมโบ้ที่เอาออกจากบาทนะครับก็มีข้อมูลนะครับ ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์เขานะที่แชร์ข้อมูลมาให้นะครับเดี๋ยวจะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะขอบพระคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่ นะบุญรักษาทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณนะครับมีความสุขทุกทิวาราตรีนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเฮงรวยๆปังๆกันนะครับดูแลสุขภาพ เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณมากนะครับจากสะออนอุดรทีวีครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ